สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดิฉัน แพทย์หญิง นลิน โสภา จะมาคุยกับพี่น้องผู้ชายทุกท่าน เรื่องที่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูด แต่สำคัญมากๆนะคะ ดิฉันทำงานในวงการแพทย์มากกว่า 25 ปีแล้ว เจอผู้ป่วยมามากมาย และวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคุณลุงหลายๆ ท่านที่อายุเกิน 65 ปี ควรจะพิจารณาเลิกใส่กางเกงในแบบรัดตัว หรือที่เรียกว่า briefs แบบเก่าๆ ดิฉันจะบอก 12 สัญญาณที่ร่างกายของคุณกำลังบอกว่า พอเถอะ ผ่อนคลายหน่อยได้แล้ว และเชื่อดิฉันเถอะค่ะ หลายอาทิตย์ก่อน มีลุงท่านหนึ่งมาหาดิฉัน บอกว่าเปลี่ยนมาใส่กางเกงในแบบหลวมๆบ็อกเซอร์ แล้วรู้สึกเหมือนชีวิตเปลี่ยนไปเลย ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ดิฉันอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ ลองนึกดูว่าครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกสบายตัวจริง ๆ ในกางเกงในของคุณเองเป็นเมื่อไหร่ ถ้าคุณนึกไม่ออกแสดงว่าคุณควรฟังเรื่องนี้จริง ๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพราะช่องนี้คือที่ที่เราจะมาดูแลสุขภาพกันแบบจริงจัง ไม่อายที่จะพูดความจริง เอาละค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะคะ คุณมีอาการปวดขาหนีบหรือบริเวณขาอ้นตลอดเวลา ดิฉันจะบอกตรงๆนะคะ หลายๆ ท่านคิดว่าเป็นเพราะแก่ไปแล้ว หรือเดินมากไป แต่ความจริงแล้ว กางเกงในแบบรัดตัวที่คุณใส่อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ กางเกงในแบบ briefs ส่วนใหญ่มีขอบยางรัดแน่นที่บริเวณขาหนีบ มันกดทับเส้นประสาทและกล้ามเนื้อตรงนั้น พอเราอายุมากขึ้น ผิวหนังบางลง กล้ามเนื้ออ่อนแอแรง ยางรัดเหล่านี้ไม่ได้แค่วางอยู่บนผิวหนัง แต่มันกดเข้าไปในเนื้อเยื่อทำให้เกิดอาการปวดเมื่อย บางคนมีอาการปวดลามไปถึงหลังส่วนล่างด้วย ดิฉันเคยมีคุณลุงท่านหนึ่งไปนวดมาหลายเดือน จนกระทั่งมีคนแนะนำให้ลองเปลี่ยนกางเกงในดู รู้ไหมคะ อาการดีขึ้นเกือบหมดภายในสัปดาห์เดียว ถ้าคุณรู้สึกว่าบริเวณขาหนีบหรือขาอ้น ปวดเมื่อยทุกเย็น หรือต้องคอยดึงปรับกางเกงในบ่อยๆ นั่นคือร่างกายกำลังร้องขอให้คุณผ่อนคลาย บางครั้งการถอดเครื่องรัดนี่ออกไป ก็เหมือนกับปลดภาระที่คุณไม่รู้ตัวว่ากำลังแบกอยู่ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณมีอาการผิวหนังอักเสบ หรือผื่นคันบริเวณขาหนีบ เรามาคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นใต้กางเกงในกันหน่อย โดยเฉพาะบริเวณที่ผิวหนังพับซ้อนกัน คุณลุงหลายท่านมีปัญหาเรื่องผิวหนังอักเสบ ซึ่งเกิดจากเหงื่อ ความร้อน และการเสียดสี กางเกงในแบบรัดตัว โดยเฉพาะที่ทำจากผ้าสังเคราะห์ มันสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับเชื้อราและแบคทีเรียมากๆ ยิ่งหลังวัยหมดความเป็นชายแล้ว ผิวหนังบางลงและละเอียดอ่อนมากขึ้น เพิ่มเติมอีกว่า ความร้อนความชื้น ถ้าถูกขังไว้นานเกินไป อาจทำให้เกิดการติดเชื้อรา หรือเชื้อแบคทีเรียได้ ส่วนนี้คนมักจะมองข้าม หลายๆ คนทาโลชั่น สบู่ต่างๆ แต่ไม่เคยตั้งคำถามว่า ตัวกางเกงในเองอาจเป็นต้นเหตุ และพอเราอายุมากขึ้น การรักษาก็ยากขึ้นด้วย เพราะการไหลเวียนเลือดช้าลง ผิวหนังใช้เวลาในการสร้างเซลล์ใหม่นานขึ้น ดังนั้นถ้าคุณเคยรู้สึกแสบคัน มีรอยแดง มีผื่น หรือมีจุดด่างดำที่ไม่หาย ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่สบู่หรือโลชั่น แต่อยู่ที่ตัวกางเกงในเอง การให้ผิวหนังได้หายใจ อาจเป็นทางรักษาที่ดีที่สุด ข้อที่ 3 นะคะ คุณรู้สึกหายใจไม่สะดวก หรือรู้สึกแน่นหน้าอก อันนี้ตอนแรกตัวดิฉันเองก็แปลกใจเหมือนกัน แต่พอรู้แล้วก็สมเหตุสมผลมาก กางเกงในหลายชนิด โดยเฉพาะที่มีเอวสูง หรือรัดแน่นเกินไป มันจำกัดการขยายตัวตามธรรมชาติของโครงซี่โครงสำหรับคุณลุงที่อายุมากขึ้น นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ตามธรรมชาติแล้ว พอเราอายุมากขึ้น ปอดของเราก็มีความจุลดลง เนื้อเยื่อขาดความยืดหยุ่น การเคลื่อนไหวทุกอย่างจึงสำคัญ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่ามีสายรัดตึงๆรอบตัว หรือหายใจตื้นๆ หรือรู้สึกว่าหายใจไม่เต็มปอด กางเกงในของคุณอาจเป็นสาเหตุ ดิฉันเคยคิดว่าอาการหายใจไม่สะดวก เป็นเพราะความเครียด แต่พอเริ่มสวมกางเกงแบบหลวมๆ หรือไม่สวมเลยตอนอยู่บ้าน รู้สึกว่าหายใจลึกขึ้น นอนหลับสบายขึ้น พูดจาไม่เหนื่อย แพทย์อธิบายว่า เมื่อกางเกงรัดกรงซี่โครง มันไม่ได้กระทบแค่ปอด แต่ยังกดทับกระบังลม และกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการหายใจด้วย นี่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับท่านที่มีโรคหอบหืด ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือปัญหาปอดอื่น ๆ ที่มากับวัย ถ้าคุณรู้สึกแน่นหน้าอกทุกเย็น ลองใช้เวลา1วันเต็ม โดยไม่สวมกางเกงในแบบรัดตัว แล้วสังเกตความรู้สึก คุณอาจแปลกใจว่าการหายใจง่ายขึ้นขนาดไหน ข้อที่ 4 ค่ะ คุณมีอาการท่าทางไม่ดี และมีอาการปวดหลังส่วนบน ท่าทางเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราต้องกังวลมากที่สุดตอนแก่ขึ้น น่าเศร้าที่กางเกงในไม่ได้ช่วยอย่างที่เราคิด ตั้งแต่เด็กเราถูกบอกว่ากางเกงในให้การพยุงพัก แต่ความจริงแล้ว โดยเฉพาะตอนเราแก่ขึ้น มันทำให้กล้ามเนื้อหลักและกล้ามเนื้อท่าทางอ่อนแอแรง มันเหมือนกับใส่เครื่องพยุงตลอดเวลา กล้ามเนื้อที่เคยทำหน้าที่พยุงร่างกายให้ตั้งตรงกลับขี้เกียจทำงาน เพราะกางเกงในทำแทนให้หมดแล้ว คุณอาจคิดว่ากางเกงช่วยท่าทาง แต่ถ้าคุณพบว่าตัวเองค่อมมากขึ้น รู้สึกตึงที่หลังส่วนบน หรือสังเกตว่าหลังโก่งเร็วกว่าที่คาดไว้ กางเกงของคุณอาจกระตุ้นให้กล้ามเนื้อฝ่อลง แทนที่จะช่วยปรับท่าทาง ดิฉันเรียนรู้เรื่องนี้อย่างยากลำบาก เมื่อดิฉันเปลี่ยนไปใส่กางเกงในแบบรัดตัวมากเกินไป หลังจากผ่านไป1เดือน ไหล่เจ็บมากขึ้น และพบว่ายากที่จะยืนตรงโดยไม่ต้องออกแรง เมื่อดิฉันถอดโครงสร้างพิเศษออก และให้ร่างกายมีพื้นที่เคลื่อนไหวตามธรรมชาติ รู้สึกว่าร่างกายอยู่ในแนวเดียวกันมากขึ้น และไม่ถูกจำกัด นั่นคือสิ่งสำคัญ ร่างกายของคุณจำวิธีพยุงตัวเองได้ แค่ต้องการอนุญาตให้ทำ ข้อที่ 5 นะคะ คุณสังเกตเห็นก้อน ปุ่ม หรือบวมบริเวณขาหนีบ หรือบริเวณอวัยวะเพศ คุณเคยพบก้อนแข็งๆใกล้ขาหนีบ หรือบวมแปลกๆ แล้วตกใจใช่ไหมคะ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะสำหรับคุณลุง เราถูกบอกให้ระวังเรื่องมะเร็ง หรือปัญหาต่อมน้ำเหลือง แต่นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ กางเกงในที่รัดแน่นเกินไป สามารถจำกัดการไหลของน้ำเหลือง ซึ่งเป็นระบบที่ขนส่งสารพิษ และของเสียออกจากเนื้อเยื่อ และเมื่อระบบนั้นติดขัด ของเหลวจะสะสมทำให้เกิดอาการบวม ไม่สบาย และแม้แต่ก้อนแข็งๆที่อ่อนไหว ลองนึกภาพระบบน้ำเหลืองเป็นแม่น้ำที่ไหลเงียบๆ เมื่อมีเขื่อน นั่นคือกางเกงที่รัดแน่นของคุณ กีดขวางทาง แม่น้ำก็ท่วม และเมื่อมันท่วม มันสร้างความเจ็บปวดและความอับอาย ดิฉันคุยกับพยาบาลเกษียณท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าผู้ชายหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าน้ำเหลืองอุดตันนี่เป็นอะไรที่แย่กว่า ทั้งที่จริงๆ แล้วเป็นแค่การไหลเวียนไม่ดีที่เกิดจากเสื้อผ้าที่รัดเกินไป การสวมกางเกงใน 10 ชั่วโมงขึ้นไปต่อวัน สร้างแรงกดทับเรื้อรัง อาจทำให้บริเวณขาหนีบบวม มีอาการเจ็บเมื่อยข้างลำตัว และรู้สึกหนักบริเวณอวัยวะเพศ ถ้าคุณสังเกตอาการเหล่านี้ และแพทย์ตรวจไม่พบภาวะร้ายแรง ลองอยู่โดยไม่สวมกางเกงในสัก 2 สัปดาห์ มันอาจปลดปล่อยความตึงเครียด และช่วยให้ร่างกายระบายสารพิษได้ดีขึ้นจริงๆ ข้อที่ 6 ค่ะ คุณต้องปรับกางเกงอยู่ตลอดทั้งวัน อันนี้อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ดิฉันจะบอกคุณตรงๆนะคะ ถ้าคุณต้องคอยปรับกางเกงในตลอดเวลา ดึงเอวขึ้น ปรับขาด้านข้าง หรือคลายเอว นั่นไม่ใช่ปัญหาเล็กน้อย มันคือสัญญาณว่าร่างกายของคุณกับกางเกงของคุณไม่เข้ากันอีกต่อไป พอเราอายุมากขึ้น ร่างกายเปลี่ยนแปลง โครงซี่โครงขยายเล็กน้อย ผิวหนังย่น เนื้อเยื่ออ่อนนุ่ม และมีโครงสร้างน้อยลง แต่เรายังคงใส่กางเกงที่ออกแบบสำหรับร่างกายที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง คือร่างกายตอนหนุ่ม กระชับกว่า ถ้าคุณดึงกางเกงทุกชั่วโมงเพื่อให้สบาย นั่นคือร่างกายพยายามบอกคุณว่า อันนี้ไม่ได้ผลสำหรับผมอีกต่อไป การสวมเสื้อผ้าที่ต้องใส่ใจตลอดเวลาทำให้พลังงานทางจิตหมดไป มันทำลายอารมณ์ของคุณ สร้างความเครียดโดยไม่รู้ตัว และทำลายความสงบสุขของคุณ ถ้ากางเกงของคุณกลายเป็นงานเต็มเวลา แค่เพื่อให้มันอยู่กับที่ ทำไมต้องใส่มันด้วยล่ะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ คุณรู้สึกอิสระเมื่อไม่ใส่มัน อันนี้อาจไม่ปรากฏในแฟ้มประวัติของแพทย์ แต่มันเป็นความจริง ความรู้สึกเบา โล่ง อิสระอย่างแท้จริง ที่คุณได้รับเมื่อถอดกางเกงในออก นั่นไม่ใช่แค่ความสบาย มันคือร่างกายของคุณกำลังถอนหายใจด้วยความโล่ง และดิฉันจะพูดตรงๆกับคุณนะ เมื่อดิฉันเลิกใส่กางเกงในรัดตัวทุกวัน ดิฉันสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าสนใจ ดิฉันยืนตรงขึ้น หายใจได้ง่ายขึ้น และแม้แต่รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น หลายๆ คนใส่กางเกงในมาหลายสิบปี โดยไม่เคยตั้งคำถาม มันกลายเป็นนิสัยที่เราไม่คิดอะไร จนกระทั่งถึงช่วงเวลานั้นที่เราไม่ใส่สัก 2-3 ชั่วโมง แล้วรู้สึกเป็นอิสระ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นคือระบบประสาทของคุณกำลังคลายตัว น้ำเหลืองไหลเวียนได้อิสระขึ้น ผิวหนังหายใจได้อีกครั้ง กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และมันเกี่ยวกับอารมณ์ด้วย มันคือการปล่อยวางแรงกดดันหลายสิบปี ทั้งในเชิงเปรียบเทียบและเชิงตรงตัว ที่จะต้องพยุงตัวเอง ต้องดูเหมาะสม ต้องดูกระชับ เมื่อคุณอยู่โดยไม่ใส่กางเกงในแล้วรู้สึกสงบ ความรู้สึกนั้นคือสัญญาณ คุณไม่ต้องการอนุญาตมากกว่านี้ ข้อที่ 8 นะคะ รูปร่างของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง หรือบริเวณอวัยวะเพศอ่อนไหวมากขึ้น ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้มากพอ ว่าร่างกายของเราเปลี่ยนไปมากแค่ไหนหลังอายุ 60 เนื้อเยื่ออ่อนนุ่มลง บางครั้งมีเส้นใยมากขึ้น และหลายกรณีอ่อนไหวมากขึ้น สิ่งที่เคยรู้สึกเป็นการพยุงที่สบาย ตอนนี้อาจรู้สึกเหมือนถูกขัด บีบ กดในจุดที่ไม่ถูกต้อง นั่นเป็นเพราะกางเกงในมักออกแบบสำหรับความกระชับ ไม่ใช่ความอ่อนโยน และหลังจากวัยทอง องค์ประกอบไขมันในบริเวณอวัยวะเพศเพิ่มขึ้น ในขณะที่เนื้อเยื่อต่อมลดลง นั่นหมายความว่ารูปร่างเปลี่ยนไป และกางเกงก็ไม่พอดีเหมือนเดิมอีกต่อไป แม้แต่ขอบหรือรอยต่อที่อ่อนโยน ก็เริ่มระคายเคืองทำให้เกิดจุดกดทับที่คุณไม่เคยมีเมื่อ 10 ปีก่อน ถ้าคุณพบว่าตัวเองต้องปรับกางเกงตลอดเวลาเพื่อความสบาย หรือแม้กระทั่งหลีกเลี่ยงการใส่กางเกงในบางชนิด เพราะรู้สึกไม่ถูกต้อง คุณไม่ได้จินตนาการ ร่างกายของคุณกำลังบอกคุณว่า รูปแบบกางเกงมาตรฐานไม่เหมาะกับประสบการณ์จริงของคุณอีกต่อไปในช่วงชีวิตนี้ สิ่งสำคัญควรเป็นความรู้สึกดีในผิวของคุณ ไม่ใช่บังคับมันให้เข้ากับสิ่งที่ไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป ข้อที่ 9 ค่ะ คุณนอนใส่กางเกงใน และมันทำให้เกิดอันตราย โอ้ ตำนานที่เราถูกบอกในฐานะผู้ชาย นอนใส่กางเกงในช่วยให้กระชับ ไม่ให้หย่อนยานในตอนกลางคืน ดิฉันได้ยินมาตลอดชีวิต และทำตามโดยไม่ตั้งคำถาม แต่ความจริงคือ แพทย์แนะนำอย่างยิ่งไม่ให้นอนใส่กางเกงใน โดยเฉพาะหลังอายุ 65 ทำไมอะนะคะ เพราะการนอนหลับคือเวลาที่ร่างกายต้องการคลายตัวอย่างสมบูรณ์ ไหลเวียนได้ดี และซ่อมแซม เมื่อคุณใส่กางเกงใน โดยเฉพาะแบบรัดตัว ตลอดคืน คุณกำลังจำกัดการไหลของน้ำเหลือง จำกัดการขยายตัวของหน้าอก และแม้แต่เพิ่มคอร์ติซอลตอนกลางคืน ซึ่งเชื่อมโยงกับความเครียด และการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ การศึกษาหนึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อผ้ารัดตัวตอนนอน มีเครื่องหมายการอักเสบสูงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป นอกจากนี้กางเกงในขยับในขณะที่คุณนอน คุณอาจตื่นมา พร้อมรอยเอวกด เส้นคันๆสีแดง หรือแม้กระทั่งปวดบริเวณอวัยวะเพศ ถ้าเสียงนี้คุ้นหู ถึงเวลาคิดใหม่ เรื่องนิสัยใส่กางเกงในตอนกลางคืน ร่างกายของคุณต้องการพักผ่อน ไม่ใช่การจำกัด ข้อที่ 10 ค่ะ คุณมีประวัติปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ หรือระบบสืบพันธุ์ อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับเราที่เคยผ่านการเดินทางด้านสุขภาพที่ยากลำบาก ถ้าคุณเคยผ่าตัดต่อมลูกหมาก มีการผ่าตัดบริเวณอวัยวะเพศ การตัดต่อมน้ำเหลือง การฉายรังสี มีปัญหาต่อมลูกหมาก หรือบวมน้ำเหลืองเรื้อรัง การใส่กางเกงในมาตรฐานอาจรบกวนการรักษาของคุณ แพทย์มักแนะนำเสื้อผ้าอัดเฉพาะที่ออกแบบสำหรับการฟื้นตัวหลังผ่าตัด แต่หลังจากช่วงนั้น การใส่กางเกงในปกติอีกครั้ง อาจสร้างแรงกดดันที่ไม่จำเป็นต่อเนื้อเยื่อ แผลเป็นและทางเดินน้ำเหลือง อาการบวมใต้แขน เจ็บรอบๆ กรงซี่โครง และแม้แต่การคั่งของของเหลวอาจแย่ลง เพราะกางเกงในผิดชนิด และรู้ไหมคะ ผู้ชายหลายคนทน เพียงเพราะเราถูกบอกว่านี่คือความรู้สึกของกางเกงใน แต่เมื่อร่างกายของคุณผ่านการผ่าตัดหรือบาดเจ็บมาแล้ว คุณสมควรได้รับความอ่อนโยนพิเศษ พื้นที่พิเศษ และความเห็นอกเห็นใจพิเศษ ไม่ใช่ยางรัดตึงๆ และลวดคม และถ้านี่คือคุณ กรุณาปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับทางเลือกที่อ่อนโยน ไม่บีบรัด หรือถามว่าการอยู่โดยไม่ใส่กางเกงในที่บ้านเหมาะกับสถานการณ์ของคุณไหม ข้อที่ 11 นะคะ คุณให้ความสำคัญกับความสบายของสังคม มากกว่าความสบายของตัวเอง อันนี้ลึกซึ้งมากค่ะ เราใส่กางเกงในมากี่ปีแล้ว ไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง แต่เพื่อวิธีที่คนอื่นมองเรา เราไม่อยากดูเซอะซะ เราไม่อยากโดนจ้องแบบตัดสิน เราไม่อยากทำให้ใครไม่สบายใจ แต่นี่คือความจริงที่โหดร้าย ถ้าคุณอายุเกิน 65 และยังคงใส่กางเกงในแค่ เพื่อให้คนอื่นรู้สึกโอเค คุณกำลังมอบอำนาจของคุณให้ไป กางเกงในไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกายทางกายภาพ มันเป็นสัญลักษณ์ของความคาดหวัง ที่ว่าเราควรดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ว่าเราควรซ่อนสิ่งที่หย่อนยาน ว่าร่างกายที่แก่ชราต้องถูกควบคุม แต่มีอะไรบางอย่างที่ปฏิวัติเกี่ยวกับการเลือกความสบายของคุณเอง เกี่ยวกับการพูดว่า ไม่ ผมไม่ต้องการสิ่งนี้อีกต่อไป และที่น่าแปลกคือ คนส่วนใหญ่จะไม่สังเกตด้วยซ้ำ โลกยังคงหมุนต่อไป แต่คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในความมั่นใจ นั่นคือเมื่อคุณตระหนักว่าในที่สุดคุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง และข้อสุดท้าย ข้อที่ 12 ค่ะ คุณโตเกินความจำเป็นแล้วเรียบร้อย นี่คือสัญญาณสุดท้าย และอาจเป็นสัญญาณที่สำคัญที่สุดก็ได้ คุณได้รับสิทธิ์ที่จะหยุดทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณแล้ว ถ้ากางเกงในทำให้รู้สึกไม่ดี ถ้ามันไม่พยุงร่างกายหรือจิตใจของคุณ คุณสามารถปล่อยมันไปได้เลย คุณไม่ต้องการใบรับรองจากแพทย์ คุณไม่ต้องการการอนุมัติจากใคร คุณไม่ต้องการแม้แต่เหตุผล เหมือนกับที่เราหยุดใส่รองเท้าส้นสูง หรือแต่งหน้า หรือย้อมผม สิ่งนี้ก็สามารถเป็นตัวเลือกที่รากฐานอยู่ที่อิสรภาพ ไม่ใช่การกบฏ คุณลุงบางท่านที่สง่างาม และมีเสน่ห์ที่สุดที่ดิฉันรู้จัก ท่านไม่ได้ใส่กางเกงในมา 20 ปีแล้ว ท่านเคลื่อนไหวด้วยความสง่างาม ท่านเปล่งประกายความมั่นใจในตนเอง และไม่มีใครเลยที่กังวลว่าใครจะตัดสินท่าน ถ้าคุณโตเกินกางเกงในแล้ว นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นคือการเติบโต ก่อนที่เราจะจบวันนี้นะคะ ดิฉันอยากจะตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านอาจคิดอยู่ แล้วทางเลือกคืออะไร เพราะดิฉันรู้ว่าหลายท่านอาจกำลังคิดว่า โอเค ดิฉันเข้าใจแล้ว แต่จะให้ดิฉันออกไปข้างนอกแบบไม่ใส่อะไรเลยเหรอ ฟังนะคะ มีทางเลือกมากมายเลยสำหรับท่านที่อยู่บ้าน กางเกงนอนหลวมๆ หรือกางเกงขาสั้นผ้าฝ้ายจะสบายมาก สำหรับท่านที่ต้องออกไปข้างนอก ลองดูกางเกงในบ็อกเซอร์แบบหลวมๆ ที่ทำจากผ้าฝ้ายไม่มียางรัด หรือกางเกงในแบบไม่มีขอบที่ออกแบบพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าคุณต้องการการพยุงเพราะปัญหาสุขภาพ มีกางเกงในทางการแพทย์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ที่อ่อนโยนแต่ให้การพยุง หรือถ้าคุณกังวลเรื่องการควบคุมกระเพาะปัสสาวะ มีกางเกงในซับในที่ไม่รัดแน่นแต่ปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ สิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกพี่น้องทุกท่านคือ นี่คือร่างกายของคุณ นี่คือชีวิตของคุณ ถ้าคุณสบายใจกับกางเกงในที่คุณใส่อยู่ตอนนี้ และไม่มีอาการอะไร คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ถ้าคุณมีอาการใด ๆ ที่ดิฉันพูดถึง ลองคิดดูนะคะ อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการกบฏหรือการทำตามกระแส นี่คือการฟังร่างกายของคุณ และการดูแลตัวเองในวิธีที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ดิฉันแพทย์หญิง นลิน โสภา ทำงานมากกว่า 25 ปีแล้ว เห็นผู้ชายมามากมาย และสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเรียนรู้คือ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ บางครั้งสร้างความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุด การถอดกางเกงในที่ไม่สบาย อาจเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ขอบคุณที่รับฟังวันนี้นะคะ ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์กับคุณ กรุณากดไลค์ กดติดตามช่อง และแชร์ให้เพื่อนๆ ของคุณที่อาจต้องการได้ยินเรื่องนี้ แล้วดิฉันจะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ